กบสบายดีนะสวัสดีเด้อผมเป็นพี่น้องเบิสสุขสุขคนบว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิสสุขสุขคนเขาสู่ซองของอ่าบาจิตคือเก่าพอพี่น้องเอ้ยกาเมื่อนี้พอพี่น้องบาจิตนะอ่าภาพพอเป็นพี่น้องเนาะมาอยู่ที่อ่านาของลุงไก่พอพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าอ่าได้ยินข่าวว่าอ่าลุงไก่เพิ่นบ่สบายเนาะก็คือหลายๆคนก็คือสิฮู้ได้แหละพอพี่น้องเอลยว่าลุงไก่เพิ่นเป็นไผเนาะก็พอดีว่าเนาะ มื่อนี้นาอพี่น้องก็มาน้ากันสามคนเนาะบาตาบาเซนเบิร์ดเลยนะพ่อพี่น้องเลยก็มาเมื่อนี้ก็มาพูมาพบกับทางในบ้านเพื่อนพ่อพี่น้องกัมาเยี่ยมมายามกับหลายคนพอสมควรอยู่พ่อพี่น้องเลยมื่อนี้ก็ได้กันี่ยินข่าวว่าเพื่สบายเนาะกันายเป็นห่วงพอพี่น้องเลยก็อยากอ่าอ่าสิพาพ่อพี่น้องเนาะเขาไปทักทายสบายดีเพิ่นพอพี่น้องเลยว่าอ่าเป็นอย่างไรแล้วเนาะอาการดีขึ้นหรือบ่กัโอเคเนาะพี่น้องกับไปติดตามครับสมนงกันเลเนาะแต่ตอนนี้บาตาเพิ่นก็บกำลังอ สอบถามทางในบ้านเพิ่อนนะนะพอพี่น้องว่า,าจากที่เรื่องเล่าของลุงไก่เพิ่นเนาะลุงเล่าเรื่องเล่าของลุงไก่เพิ่นว่ามาหนิเมนคข่มจริงหนะรือบอเนาะพอพี่น้องลูกเมียเพิ่นไต่เถื่ดือบอเดี๋ยวบ๊วจิตกับสิพาพ่อแม่พีพ่น้องเนาะไปฮู้พร้อมๆกันก็นคือฮู้จากปากนาจากของในบ้านเองนะพอพี่น้องเอง้แต่ตอนนี้กับเบลตาเพิน่นกับสัมภาษณ์แล้วก็คือสิพาพ่อแม่พีพ่น้องเนาะเขาไปฮู้พร้อมๆกันได้แหละโอเคเนาะพอพี่น้อง โอ้ย,อยก็คือสิประมาณนี้แ่พี่น้อบอ๊วจิตจะามาลําันอยูเนาะการให้อหาสิสิไปพังทางพ่อบ้านเพิ่นเนาะพังทางพ่อบ้านเพิ่นเป็นคนว่านะ,ะพยยนะี่น้อยจะห้บ่ต้าเป็นเป็นคนสัมภาษณ์บ่บ่จิตนะสีเป็นคนพังเนาะ,ะพยายะี่น้องโอเคเดินเด เหายบัได้บวุมตมจ้าเสบายดีเด้อสบายดีโดยนดยโดยดะดินดินดิเน่เียีบถือาหานมงกลเจ้าเจน่บไไปแ่วันนี้ั้ี่บโอ้ดยกับอ๋อติ๊กี้บป กคือในบ้านเนาะพ่อเนาะเจ้าเวๆคุณนี่คือเป็นผู้ว่านใหญ่เนาะโดยโดยได้ข่าวนอนแง่นอนแง่เม้ได้ก็จะตั้งอยู่นอนแง่กันเลยอ้โดยโดยคุณนั่นเราอยู่บ้านเฮาฮะโมโหหมก่ะโดยโดยเป็นเป็นังได้ผมเลยนะคุณนั่นก็มียปะอันนั้นก็ได้มียลาชงมาอันเดียวกันแหละกับหมอไก่ขาดแบบวักบ่มีทั้งแหละเฮือนก็บ่มีอยู่มอน่ะแห่งไหนบ่มีเลยเพิ่นเพิ่นชื่อจังไรอ่ะตะกี้มันมันอยู่ตะคืนหมอนี่อ่ะ แม่พาอยู่จะขึ้นเออลุงกองอ้เพิ่ชปีเลยนะวานมันสีปลายบอกเลยเดียวได้ไมได้ที่เขาไปทามเพื่นเนาะอันตัวนี้เพื่อนเพื่อนอาชายอยู่ใช่ไหมอนนี้อันนี้อันนี้อาต่างห่างนะบนนเดียวปเลยฝนตกแลอบนตกเลยเปียนไปเลยโอ้บนน่่ซุ่มได้อยู่บ่เนาะโมเมนเที่ยงลังน้นั่นนี่ตูกนี่นะนี่นี่ก็ไผ่นี่ อยู่พุ่นเหมือนี่กางนะหลังใหม่มันเห็ดใหม่ต้นใหม่นะเต้นนั้นก็รวยมั้เออเๆบาทนบ่เนาะบิ้งบงเหินบ่ดวยดวยแต่คือสีประมาณนี้นะพ่วแต่คือพอชื่อวัานได้พอพอบ้านเนาะก็ซื่อบ้านไ้พอ ผู้บ้านแอเนาะก็อยู่ที่ปูองอยู่ดอนแยงหร oh. ือไรตะกี้ประวัติเพิ่งจะคนจะขึ้นขึ้นเนื้อหมอนี่โอ้คนนั่นนะผู <buffet S 2> uh. ้นั่นเพิ่งจะู้นี้ขึ้นเนื้อทุกอย่างขึ้กันบ่พอทุกอย่างทะเลมันมีอย่างทะเลหมอน่ะแห้งนั่งนี่แล้วโดยโดยก็มาพ่อแม่ก็ตายหมดขึ้นกันหมอน่ะโอ้โดยโดยโดยก็คืออ่าลูกมาเมื่อนี่เนาะก็คือว่าได้ยินข่าวว่าทางลุงไก่เพิ่นบ่สบายเนาะจ้าจ้าเดี๋ยวคือเรื่องเล่าของลุงไก่ที่ว่าเพิ่นว่ามากอะ เมนความจริงเลยที่พอความมจริงเลยฮะ<อ>ตรงเมนความจริงเลยแล้วพงในโพเม่ก็ตายเมื่อ,อ,ต,อต้อนตอบันตตกี้กะคนมันจะขึ้นใต้คือว่าแนี่มอเนี่ยจะขึ้นใต้มันอยู่ใกล้กับสุอยต่อกันเนี่กอ,อารีาลยโพเม่มาแล้วตายเมื่อตายเลยกันเรื่อยกันง่ายมาอยู่ลำพันธ์พี่มอนี่ยกับไปเปิดเปิงแล้วตะกี้เนาะผู้ชายเราลูกเอาเมียกไลูกป้าทิมทมียป้าทิมแล้วบานก็นมาเป็นแนวนี่แหละจะผ่าบมุมมยังแล้ว ผมมีูมมีกินแล้วเขาหนามคราป้ากับผมมีกินเลยใช้กินในชาวบ้านก็ทำกินได้เลยมันกับโบปันใดแหลเนาะมันก็คือครอบครัวพออยู่พอกินได้อันนี้มันขาดเขินแหละมันก็เป็นไปแล้วมันก็ได้ได้ๆก็พอก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นดิเจ้ามาหาเยี่ยมยามเพิ่นเลยโอ <apan> <S <S ้สบายเลยมันเยี่ยมยามเพิ่นเประวันนาไก่กันของมันเลย ก็บเจากที่พังเบื้องทางลุงไก่เพิ่นว่าวกับเป็นตาสงสารเพิ่นอยู่เนาะวันนี้กับผมมีบ่มีลูกมีหลานบ่มีครอบมีครัวเนาะบ่มีลูกมีครัวเลยลุงว่าวันเอื้อยกับกุ้มปากเอื้อยแล้วมันก็เป็นไปแล้วเลยเลยน้องกับกุ้มไผ่กุ้มมันแล้วมันก็นั่นเลยังวะมันเป็นไปอยู่จริงเลยมันก็ได โดยอดยสั่นก็คือสีประมาณนี้เนาะพ่อเนาะเดี๋ยวอ่ชี้ขึ้นไปถามเบิ่งอ่าลุงไก่เนาะมาเป็นจังไงแล้วอาการเพิ่นเนาะโดยโดยโดยก็โอเคเนาะพ่อเนาะโดยโดยก็คือสีประมาณนี้นะพี่น้องอ่าเดี๋ยว budget เนาะเดี๋ยว budget สี่พันพอแม่พี่น้องขึ้นไปฮะลุงเพิ่นนึก็อาการของเพิ่นเป็นจังไงแล้วเดี๋ยวนี้เนาะกินข้าวกินน้ำกับอีกอย่างแน่ข้าวน้ำซัมปาเพิ่นเบิร์ดเลเว่เดี๋ยวนี้ก็พ่อพี่น้องเอ้ย เก่าเคสน้องพ่อพ <laughs> ี <ara> <laughs> Man, ่น้องก็คือทางในบ้านเพิ่นก็คือชีอ่าเมื่อไรพ่อพี่น้องก็คืทางเมื่อไดอ่าบาจิีก็ชีพาพ่อพี่น้องเนาะขึ้นไปถามอาการของลุงไก่เพิ่นพ่อพี่น้องว่าเป็นจังไดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะนั่งอยู่ทั้งเฮือนเนาะหนึ่งเนาะลุงสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเนาะโอ้ยเนาะก็เป็นจังไดลุงอาการเออก็ไขยันเบาบางไปแล้วโอ้ยแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเดียวให้กินเนาะ โดยโดยโดยเดี๋ยวไ่จุดเก็บแค่นึงที่ขึ้นไปหาเพื่อนเนาะโดยโดยกะเมื่อนี้กะได้ยินข่าวว่าบสบายเนาะดุงเนาะยปเจอเป็นได้แบบอาการเป็นได้ไรโอ้เป็นไข่วัดไข่ไอนี่ะเป็นไข่ไอไขวัดนี่บอกโดยกะเป็นได้จังมือแล้วเป็นมือวานนี่ลงไปซับหยากกขีแก้วให้เผินเผินมาบอกให้ลงไปซับน้ำบน คันนาผุนหัวเลยก็เลยผุน่ัวทราบก็ขี่แก้วเด้อเวลาเกี่ยวเขามันจังสงบาย<อ>ตามคันนาผุนเี้มันเป็นน้ำโดยโดยโดยก็เลยว่าเป็นมาขาวังหน้าผุนสิบปันเลยกินผุนว่าโอ้แก็<ะ>แล้วไปฟังเงี้ยงดิโดย<ะ>ไปมันนานมากกับเป็นไข้เป็นหนาวโดยมันห่อนมันเวลามันลมผุนลมสินะโดยโดยโดย อ่าทางบ่าตาทางบ่าวแสนเพื่อนน้องเพน่อนเพื่อนกคยซื้ออ่าข้าวสารมาต้อนนกก็เป็นข้าวอ่าเจ้าเด้อลุงเด้อโดยโดยโดยหนูกะเป็นชนไดกกินข้าวกินข้าวอยู่บ่กินกินไม่เช้าหนูกะเป้งปลากินกะเป็นปลาทีเจียวปีนี้ไม่ยังเอามาทางไหนปะป้าห้า เอามมงขาดกะเจ้าไปะชะโอ้ oh. เอาขอยืมก็เจ้าขาเจ้าบริชัยเลยก็ยืม oh. โดย,โดยเจ้าว่าไปรถมันขาดเลย oh. โดยกะเมื่อนี้ก็กดีใจหลาย oh. ล่ะเนาะที่บามีทั้งในบ้านเนาะในบ้านแต่ว่าบ่แม่ในบ้านเจ้าอยู่บ้านอ oh. อยู่ดอนยองง้ oh. ในบ้านเอนยง,งพุ่นโดยโอ้ oh. oh. เพินก็นมาเยี่ยมมาเยาี่น่เนาะโดยเพินมาเผินหน้าเผินอยู่เทิงเลยมาเนาะเินเห็นนอนอยู่เผินเลยถาม เลยเนี่ยยังไปยังเลยเพื่อนโทรไปห้าในบ้านอีกคนหนึ่งแล้วบ้านนี่เพื่อนออกมาเต็มก็เลยผูกขาห้ากระดูกแต่ผักควอยวีนี่นอนอยู่โดยโดยป้าแต่แล้วแบบลูกๆก็เลยมาเผักกระถามเอ้ยจิบหัวก็กินเนีบ่อยากกินนะกินเพื่อนเอามาหายแต่เช้าๆคนแหละปอก็เป็นอาการแบบเดี๋ยวนี่ไข้เนี่เนาะโดยก็เลย Nhưng thầy bạc ăn thì xuyên lên <laughs> Bạc nhưng ăn Rồi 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 Kinh khẩu nó xếp chưa bố bẩn Rồi Cả nè nó đúng đôi, nó Rồi là việc thiệt ngàn cả À xay bố mùa quê cả Xay xay nó dân bà Đẹp chứ nó Rồi xay Rồi mình đẹp mơ, mình hòn hòn đi Rồi rồi มามาอนี้เนาะกะมีหลายประเด็นคือว่าเนีย่ยกะบในยินทางอ่บาบอเซนีนบาลตาเพื่อนเนอะาะบอกวา่ามีผู้หญ่งผู้ใหญ่บอกมีผู้ใหญ่เพิ่อนอ่าชวนไปเห็นเรียอเข็นางานนาําบอกโดยโอ๋อแต่ว่าลุงวันนี้ได้นีมผู้ขาก็เลยตตดชินใจว่าบอกไปเพราะว่ามีขีดใช้สภาพที่เบื้องลังสิใช่ผม<อ>แมมลุงให้ตตยจากคือผู้ขายมีคนอยู่สี่คนลูกของแม่เนาะ ก็เลยมีคนหนึ่งไปเสียชีวิตอยู่ประเทศไทยผู้ขาก็เลยบริไมมีเงินมีคำก็เลยไปยืมเงินออกดอกเพิ่นพันต่อสองร้อยยืมเงินสามพันบาทโอ้โอ้ไปวเชอยากได้กระดูกน้องมากก็เลยบ่ได้บ่ได้เลยโดยโอ้ก็เลยเป็นเป็นเหตุที่ว่าทำาบ่อยากไปเนาะแต่ก็ต้องอากรขอบุณขอบคุณผู้ใหญ่เพื่อนเนาะเขอขอบุณขอบคุณปริายได้่ายกได้ผู้ขาดึงผู้ขาไปให้ถูกวิญญาณ อยู่อยู่หาผูกขาวิทย์ไอมีอยู่มีกินไ้มีเงินใช้เือนนอนเนะา,า,าะนพอหอพ่ออยู่ดีมีแหง้งไ้มีสุขภาเพเข็มแข็งเด้อพ่อไอมีเงินมีคำฉวยคนจนโอนคนถูกคนจนไ้มีอยู่มีกินช้ถูกนะแต่ว่างครับคือเห็นที่เนาะไปบ่ไ,ปปได้เ<ร>นาะไบ่ได้นดอ่ะฉันกับบัวบ้าโดๆอันนี้ขันว่าเป็นยังมายังว่าบ่ เวียน้องหมมากับบ้านเมืองเผินมาเยี่ยมมาคอยกันยังมีใจอยู่แม่นได้เลยงแมนได้คือสียดเนาะแม่นเนี่ยคือคนทั้งนี้เขามาเยี่ยมมายามเนาะคนเพิ่นไปเฮิรนเคียงมาอลไรกก็ดีเนาะลุดูเนาะแบบนี้ก็ดีอยู่คนนอนนี่แหละแมนแมนกะนอนอยู่จังซี่เลยที่ตรงนี้โอ้กะเป็นนาโดยกะเป็นนาทั้งเอามาเพื่องเนาะเพื่องนอน นอแต่ว่าน้ากินน้าใส่กะน้ำใส่ลงไปเอาคนละผัวโอ้น้าใส่ลงไปเอาอยู่อันนั้นอันจะเป็นเป็นเซ่เนาะหนะเมื่อกี้กับอามาแต่ทั้งอาบ้านเชฮักคนไหนพอพี่น้องเลยบืนกินใส่มาทุกพื้นที่เนาะโอ้เซ่หนอพพี่น้องเนาะโมเมนต์หวยเด้อพอพี่น้องเด้อปนด้วยด้วยกะอ่าเมื่อนี้กะคือว่าเนี่ยกะมีแต่ว่าให้รุ่งสาวไวัเนาะโด้วยจ้าด้ยกัมื่อื่นไปทางไหนมือ ก we ัยังบ so ่ฮู้คันว่าเพิ่นมาบอกกะิได้ลงไปอืลงไปกะบึงเด้อลงเด้ออาการเนาะอาการเนี่ยมาไม่ลงไปคนแด้มืดเพิ่นแด้จังไงมาโอ้ด้วยด้วยบึงเนี่ยบางครั้งกับเพิ่นมาแล้วกับพ่อใหญ่ทีอันนี้แล้วอยู่ใกลนี่เพิ่นแบบอ้ามีคนมาหาด้วยเช่นที่เพิ่นมาอยู่แบบเพิ่นมาจับของบุพพออดย พ่อแล้วบว่ไปเลยจากเนาะก็เป็นนาประเภทพวกกาข้าวสารเนี่ยข้าวเหนียวเนี่ยยังมีอยู่บ่ยังงั้งอยู่ผู้เดียวกินดิโดยหนึ่งกินนึ่งแหละโดยอันนี้จะเป็นข้าวเจ้าเด้อโดยแม่โดยก็คือสิได้อ้าวไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกโดนกันเนาะไม่ต้องลุอันนั้นก็ได้เอากรชวนเมื่อบ่จีก็ได้เนาะพ่อพี่น้องอกับพวกเนี้ยมีโอกาสเนาะ มีโอกาสกัว่าก็อยากให้ทั้งลุงเนาะคืออยากให้มีบนอยู่บนเศร้าที่ดีกานี่เนาะบนน้อยนึงก็เอาพรพี่น้องเลยเพราะว่าเห็นเนี่ยก็เป็นตาสงสาตเนาะนี่ก็ได้ดดก็อยู่มาหลาย้าหลายปีเนาะลุงเนาะนจากที่อบอจิกระถามทั้งอ่าพอน้านพ่อมาเป็นจงนันงไง,งเนาะเดื่เล่าวของลุงนี่ยะ แม่นควมเอ่อเพิ่นว่าบ่แต่กะทางในบ้านเพิ่นกะตามเลยในนั่นแหละคมจริงเลยโดยก็ต้องอ่าขอบใจลุงหลายๆเนาะที่ว่าเ่าความจริงให้กับอ่าอ่า YouTube YouTuber ทุกคนเนาะที่ว่ามาสัมภาษณ์ลุงนะที่ว่าเว้าความจริงเนาะอืมดีแล้วลุงเด้เว้าความจริงสิได้เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นอยากซอยเพิ่นก็สงสารเนาะเนาะ คือส uhm. ินน like ี่แหละพอพี่น er ้องเหงยเพราะว่าอ่าว่าจะเป็ี่ยนพวงเป็นใ้ายอยู่เนาะอันนี้ก็เลยไะชานเฮบ่ลุงอ่ะนะเฮียนชานกันไหมเฮียนชานบ่ถึงเถอกันเลื่อนหดแค่ชันตาชันตาโดยโดยก็ไปย้ายยังจักซอกเอายังไหลยยังไหลทีพอไม่ได้ยืมมูออ่อเห็ดเองนี่แหละเนาะเวลาเห็ดรีบร้อยก็ไปอันน่ะ ตึกเอาเนาะโดยใส่เองพ่อพี่น้องเลยถ้าไม่ีเวลากระดาษชานถ้าบุ้งเวลาแบบไปรับจ้างกับไปรับจ้างก่อนโดยโดยโดยมาเมื่อยเลยกับชานรอบสองรอบโดยโดยโดยแต่เป็นยังไงนะมีเงินซื้อหรือชื่อยากินอยู่บ่างไม่ใช้านี้คนชื่อมาให้บ้านคนชื่อยาเป็นชุมเลยอ๋อชื้อยาเป็นชุมกับเงินที่ทองเดี๋ยวนี้มีอยู่บ่มีแต่เบาหนี้เอาให้มึงกินอืมบ่ตาบ่บาตาบ้าง บ้าตาอ่านพูขึ้นมาอ๋อบ้าตาบ้าตาเนาะพ่อพี่น้องการเป็นไห้พอได้ซื้อคือชื่อยากินบ่การบาจิตก็คือสิอ่ะให้รุ่งขึ้นกันได้เสเนาะเพราะว่าอยู่ผู้เดียวลำพังแบบนี้การเนี่ยพ่อเจ้าข้างหน้าพ่อาให้สิบพันดีแล้วดีแล้วเนาะโดยเบิ่งเลิศกับเบิ่งอาการเนาะยันไปว่าอาการบอดีก็ไว่าให้กระตุนกระโตเนาะแห้กระตุนกระโตไว้เด้อกา เงนมาจิตกันหาเงินก้อนน้องพ่อพี่น้องจะเอาเงินให้กับลุงเพิ่นแหงกระตนกระตูเนาะโดยก็เป็นเงินของมาจิตเองไงเนาะเป็นเงินจํานวนน่ะสามพันพ่อพี่น้องเลยก็คือใบหางพันบ้านเนาะพ่อพี่น้องนั่นนี่ก็ได้ให้ลุงเก็บใบแด้วลุงเด้อโดยมาจิตจะดีมีแหงมีคร์บอนชูให้ถูกให้จนมีเงินตลอดไปบ้านสวยจะพกถูกจะพกง่ายคือฉวยบุคคลนี่แล้ว เพิ่นกับบ well ุกบืนมาเด้อพี่น้องเอ้ิ่นกระขึเห็นใจคนถูกคนจนอยู่คือพอชี้อยู่ประเทศไทยกับขอให้ยอยู่ดีมีแหงมีชุขกาพาเข้มแข็งกรบบุนขับบุญชูแต่ละโนนอต่าะถูกเผ้อก็ะขอบใจอามพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าให้กำลังใจลุงเนาะกับหลายคนพอสมควรในลุงเลยที่ว่าให้กำลังใจลุงให้สูต่อไปเนาะเลยก็สงสารลุงพ่อแม่แหละกเพิ่นกะมีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ลุงสูต่อไปเนาะผ่นลอ คือสีแนวนี้แหละพอพี่น้องเอ้ยเป็นจังไงมีอย่างกินข้าวแรงมาหนิบ่มีบ่มีอย่างบ่โอ้กับบ่มีอย่างน้องพี่น้องบ่จิตกับมาทั้งบ้านเซีฮักกัได้บ่มีทั้งห่านนะพอพี่น้องเว่มาหลัดทั้งหน้าเพิ่นเลยมีโอกาสเนาะมีโอกาสกับมาทักทายสบายดีก่อนบ่ได้ยินข่าวว่าอาการอ่าะไรกับบ่สบายเนาะ เดี๋ยนี้ดีขึ้นได้ที่ดีขึ้นไรโดยมีแต่ว่าปากผ่าวาอยู่เนาะเวลาไปมันเมื่อยด้วทำมามันผักพอนึ่งมากะเนาะเวลาอยู่กินมากับแม่สิไดยโดก็คือสีประมาณนี้นี่เนาะพอพี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปชิวๆเห็เบิ้งเนาะแต่ว่าเรื่องเกิอประเด็จเป็นงนู่นี่มีอยู่แล้วเนาะมีอยู่แล้วเนาะพ่อพี่น้องเลยอ่าอ่าโอ้เครื่องใส่ในเฮือนครัวนี่อจ้อยู่แบบนี้เนาะโดยมันถึงนี่แล้วโดยโดย กาอ่าเพิ่นก็อยู่จังซี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่นเพิ่นอยู่เพิ่นนอนเด้อพ่อพี่น้องเด้อก็อ่ายันงูยนเี่ยวอยู่เนาะเบิ่งกเนาะยนงูอยู่ไดเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดได้ได้เลือกบ่ได้เนาะลุงเนาะโยเากเฮ็ดอยู่ซ่ํามีแ่เนาะโดยอืมกนไปิลโดยๆชนกบ่แม่นว่าเป็นของเจ้าของเนาะเป็นของเาพร้อมบ้านนี่กได้เพิ่นเว้าีนีเพิ่นมาเพิ่นว่า เพิ่นมาทำก่อนนะเพิ่นว่าเด้งยินเขาว่าสิไรนี้ลงสิไปอยู่ใช่ว่าสิขออยู่ข้างนั้นเนาะอยู่ข้างไหนเด้ข้างต้นละมุดนะต้นละมุดนะโดยสิขออยู่ที่นั่นปุกตูปอยู่ก็สิห้ามมูห้าคูน่บ้านเมืองแล้วตัดน้ำใหม่นี่เจ้าของเถียงนี้บ่เขาสิเอาเพลืองมาใส่เนี่ยเพิดเด้งยินเพิ่นเลยทำบูกขาวอินนี่ถ้าเฮามือเพิ่นมาไหลลงเพิ่นล่ะ เป็นนักสิมบ,บ่วบอสแล้วสีขอไปอยู่ต้นไม้นั่นบอสโอ้เดี๋ยวไปดีเซียให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเด้อกราบออยู่หันแล้วถ้าไปอยู่ยได้สิเฮ็ดได้เลยเพื่องมุงบัดน,นี่เอาหนังใส่บ่เอาหญ้าเอาหญ้าเอาเพื่องนี่แ่เนาะเด้โอ้เฮงกระทันหัทเข้าบัดนี้เนาะพ่อพี่น้นองเอ้ยเฮงบ่มีบนอยู่บนเช่าบัดนี้เนาะป้าตัวแล้วสิได้คำว่าบูเมนน่ะเป็นของเจ้าของนี่เนาะอย่างง่ายเนาะ โดยป้ากะสงสารเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องกะพุดแห่เนาะพ่อเนาะน้าดุงเนาะกะมีแต่ว่าตอนนี้ก็มันก็อยากคํำๆเนาะกะเบ้นนาะพ่อพี่น้องนันแดงๆในิตตกินแล้วพ่อพี่น้องกะบัจิกก็คือชีได้ขอตัวเมื่อก็คือว่ามีโอกาสเนาะมีโอกาสแต่ว่ามีพปรม่พี่น้องอยากให้มาเวะทไทยสบายดีมาเยี่ยมมายามกะบัจิกกะยังชีมาอยู่เนาะ ก็มีแต่บาป็นกำลังใจให้ลุงเศร้าไว้ๆแล้วก็สู่ต่อไปเนาะจังใดกับผู้เนะขอให้ชีวิตดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าตกอย่าตำยาทุกอย่างเนาะเพราะว่าหลายผ้าหลายปีแล้วที่ว่าลำบากมาพอสมควรนน่เนาะจังใดกับบ๊ิจก็อยากให้อาวิทย์อยากให้พ้นจะความทุกอย่างเนาะแต่ก็คือชียังหลายพอสมควรอยู่ จากที่เบ่งนี่ก็นอกพอพี่น้องเลยโอ้นันน่ะแต่ยังใครที่ว่าเราออเข็งเฮงแบบว่ายังนุ่มยังน้อยอยู่เนาะยังใครกวู่ผู้เถ่าที่ว่าเพิ่นอายุหลายกว่านี้นะอันนี้ยังว่าพอสูเดือดจะของได้เนาะแต่ว่าบอกอะไรได้แต่ว่าหลายพ้นหลายปีเฮาเนาะมันอ่ะทีคือกันก็เพิ่ั่นแหละเนาะืตก็มแต่ว่าตอนนี้ก็มีแต่ว่าเป็นก็ตั้งใจหหาเงินหาคํำได้ ามีมีงานดีก็ขอให้พบพ่อเนาะแล้วก็โดยขอให้ทำหน้าที่การงานก็ขอให้อ่าลุงลุงไปเมื่อหน้าเนาะเพื่อพัฒนาครอบครัวเนาะโดยโดยอ้าเม่จิกกับอะไ่แต่โวยพ่นแบบนี้แหละพ่อพี่น้องเอ๋กับจากซอยเพ่นลายอยู่กับซอยสามีเนาะโดยกับซอยตามกำลังนั่นแหละโดยโดยอ้าช่างก็อยู่ดีไม่แห้งเลยเจ้าอ้าสบายดีสบายดีเนาะดูกัโอเคเนาะพ่อพี่น้อง ก็มนี้ก็ดีมุกดีใจลายๆพอพี่น้องเอ่ิบาได้ขมาทักทายสบายดีเพิ่นแตก็มีทางอ่าในบอกในบ้านเพิ่นแดีมาเยี่ยมมายามเนาะแต่เพิ่นก็แนะนําไปอีกครอบครัวหนึ่งอยู่พอพี่น้องเอธิบามีอ่ากระตบน้อยเนาะเพิ่นอยู่หันเนาะเดี๋ยวอ่าพังเบิ้งมืออื่นพังเบื้องอื่นเดี๋ยวไปจตทีพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ้งว่าเป็นจังไรอยู่จังไรพอพี่น้องแต่ว่าเรื่องเล่าหน่เนาะพอพี่น้องเรื่องเล่าที่ว่าจากของอ่าลุงไก่หน่เนาะ นุงไก่หนึ่งคือยังบ่ท่านนะได้คือยังชิมีโตไปอีกอยู่อพี่น้องเพราะว่าทั้งเจ้าของเจ้าของเทียงเนาะเจ้าของเทียงนี่แหละพอพี่น้องเพิ่นยังสี้เอาเพื่องมาเนาะเอาเพื่องมาแลวก็เพิ่นก็สี่ให้ทั้งลุงไก่เพิ่นไปอยู่บนไม้พอพี่น้องเลยไปอยู่บนไม้ก็คือสี่แบบอนาเพิ่น่นอยากมาอยู่ทั้งนี้พอพี่น้องเพิ่น่าสีขคออยู่เนาะสีขออยู่ตามอใต้ต้นหมากละมุดนี่นะพอพี่น้องเพราะว่า เห็นหลายแน่เนาะคำสิไปทั้งอื่นเหมบ่มีบ่บบบจักคุ้มไปพอพี่น้องเลยก็่ชได้ขอเพิ่นมาเอาเฟืองเอาหญ้ามาอา่าศาัยอยู่บนนี่แหละก็ค,คือในอนาคตเพิ่นพอพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ได้ยินแล้ววา่าอ่ามีข่าวเนาะเลยมีข่าววา่าทางเจ้าของทีมเพิ่นอยากให้มาย้ายอ่าจะให้ย้ายไปบนอื่นแต่ว่าลุงเพิ่นก็อยากขออยู่บนนี้เนาะพี่น้อง โดยโดยบรากาแห่งเป็นตาสงสารเขาขั้วเก่าพ่อพี่น้องเอ๋บันนี้กะโอเคเนาะพ่อพี่น้อง,พอพองก็คือตอนนี้ก,นกับบรรยากาศกับอยากค้ำๆแล้เนาะพี่น้องก็คือตาเว้นตัวนี้กับสิตกดินแล้วพ่อพี่น้องเลยก็มีแตา่บาบจิกก็คือสิอได้ขอตัวเมื่อเน่ก็คือเมื่อน,นี้กับบาจิกกับผ้าแมเพีน่น้องเนาะมาอาณาเยี่ยมมายามลุงไก่เพิ่นเพราะว่าอาการของเพิ่นก็คือเบาเรื่องเป็นไข่เป็นนาวนี่แหละแล้ก็มีทั้ง พ่อป้าเนาะมีทั้งพ่อป้าเพิ่นกับแม่ที่ยมมายามก็ดีมุกดีใจอยู่เพิ่นกับป๊ะปะอ่าบ๊อทิ่มกันพอพี่น้องเอ้ยเพิ่นกับน้องลูกบ้านเป็นแนวนี้เพิ่นกับเบื้องแยงกันอยู่พอพี่น้องอ่าโตโดยโดยก็ดีใจบาจิก็ได้แต่มีแต่ว่าอ่าให้ลุงเนาะเศร้าไปวัยเลยกับอ่าตั้งใจเฮเบียกงานคือเก่าเนี่ยพอพี่น้องขับโเห็ดกับโบได้เนาะโดยกับมาเมื่อนี้ก็มีอ่าเรื่องเล่าหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พอพี่น้องเอ้ยที่ว่ามาหาเพื่อนในเมนี้ก็ได้กับมาอ่า หูคําตอบเนาะหูคําตอบจากอนาเพราะบ้านพร้อมเนาะว่าเพิ่นนี่เว้าความจริงเลยกับเมนความเพิ่น,นดีพี่น้องอาก็ต้องอากราบขอบ,ขอบคุณขอบคุณเนยาะผู้ใหญ่เนาะที่ว่าเพิ่นสงสารเนาะอยากยื่นมือขึ้นมาช่วยเหลืออ่าลุงไก่เนาะอยากให้พ้นจากความทุกข์ยากใช่แหละก็มีข่าวว่าอยากอ่ามีผู้ใหญ่เนยายนะเพิ่นก็นอยากได้ทางลุงเพิ่นไปเห็นเวียกเฮ่ดงานอยู่ทางนั้นเนาะ แต่กะทั้งลุงเพิ่นกะซึ้งเนาะซุ้งในน้ำใจของผู้ใหญ่เพิ่นแต่เพิ่นก็ว่าอ่าบ่ขอไปเนาะเพราะว่าทางอการเป็นหันเป็นนี่อยู่บ้านเฮาก็คือสิดีกว่านะเว้าอ่าเพื่อนแออนาคตดอกพ่อพี่น้องแต่กะบ่มีไฟอยากให้เกิดเนาะมีแต่ว่าตามใจเพิ่นหั่นนะพ่อพี่น้องเพิ่นก็อ่าว่าแล้วก็อยู่นี่แหละเนาะกคือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องอบ๊วยจิกกะคือสิได้ขอตัวเมื่อเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบ้านนี้ก็ได้ก็มีแต่ว่า การะบุนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลายลาย,ลายที่เข้ามาติดตามหับสมบาจิตตั้งแต่ต้นจนจบแลาบวบขขมโฆษณาของบาจิตและให้กำลังใจบาจิตเนะาะจั้งหดาขอขอให้พออ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีเฮงเบิดสุกุสุสคนเด้อไทยนี่บาจิตก็ขอกาวเข้ามาสาบายดี